สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ของแม่ลูกอ่อนก็คือตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เช่นเคยจ้า ล้างหน้าด้วยสบู่กุหลาบเมือกหอยทากค่ะ ใครสนใจทักแชทมาเลยจ้า ช่วงที่ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เราก็จะปั๊มนมไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือปั๊มประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ก็ได้นม ตอนเช้าๆนะคะ ให้น้องมีฝัน ช่วงกลางวันนะคะ น้องก็จะกินนมจากขวดบ้างจากเต้าบ้างนะคะ สลับกันค่ะ และนี่ก็คือนมที่ปั๊มไว้ค่ะ ขวดละหนึ่งมื้อก็คือประมาณสองออนค่ะ นี่ค่ะ น้องก็คือตื่นแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็คือให้พ่อนะคะทำหน้าที่ป้อนนมน้อง ไปเจอคอมเมนต์นะคะ บางคนบอกว่าต้องให้น้องดูดจากเต้านะคะ อย่างนู้นอย่างนี้นะคะ เอาความจริงคือเหมยสะดวกแบบนี้นะ มันเป็นการฝึกให้น้องนะคะ ก็คือฝึกให้น้องดูดจากเต้าก็ได้ จากขวดก็ได้นะคะ อย่างเช่นเวลาที่แม่ไม่อยู่อย่างน้อยพ่อก็เลี้ยงได้ ยายก็เลี้ยงได้ค่ะ ช่วงที่พ่อให้นมนะคะ วันนี้เหมยก็จะมาทำเมนูซุปผักแบบลาวนะคะ อยากกินเมนูผักมากๆค่ะทุกคน อีกอย่างเมนูนี้นะคะ มีส่วนผสมของขิงเนาะ ช่วยในการเพิ่มน้ำนมของแม่ด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องทำเป็นแบบไม่เผ็ดค่ะทุกคน ส่วนผักวันนี้จะเป็นผักทั่วไปค่ะ ผักบ้านๆหรือผักแปลกๆก็อาจจะต้องงดไปก่อน วันนี้ก็จะมีเห็ด มีผักบุ้ง ผักกาด ผักกะหล่ำปลีค่ะ ก็ประมาณนี้เลย หอมแดงกระเทียม ขิง และพริกหนึ่งเม็ดค่ะ อันนี้เหมยก็จะคั่วโขลกแล้วก็นำมาใส่เลยค่ะ ปรุงรสง่ายๆนะคะ วันนี้ใส่เกลือ ผงนัวนะคะ น้ำปลาร้าเหมยไม่ได้ใส่ แล้วก็นี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นงาคั่วนะคะ แล้วเอามาตำให้หอมๆ ขยำผักต่างๆนะคะ ให้เครื่องแล้วก็ผักเข้ากันดีค่ะ ขยำไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน สูตรวันนี้ก็คือไม่เผ็ดมากนะคะ ใส่พริกเม็ดเดียวนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เลยมันก็จะไม่มีรสชาติเนาะ ไม่ครบนะคะ ไม่ครบสูตรเนาะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ชิมรสชาติได้ที่แล้วก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจานของแม่เหมยนะคะ ก็จะเป็นแบบเผ็ดเนาะ และนี่ก็เป็นจานของเหมยค่ะ แบบไม่เผ็ดใส่ขิงเยอะๆค่ะ ตอนนี้เราก็ทำอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมากินซุปผักกันค่ะทุกคน คือเหมยเป็นคนที่ชอบกินผักอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็คือแบบถูกใจมากๆเลย มีไข่นะคะ แล้วก็ปลาดุกย่างด้วยค่ะทุกคน มื้อเช้าของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทำเมนูนี้นะคะ ไปลองทำดูได้นะคะ รสชาติอร่อยทำง่ายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ช่วงนี้นะคะ ในชีวิตประจำวันเหมยไม่ก็อาจจะถ่ายในช่วงสั้นๆนะคะ ให้พี่ๆทุกคนได้ดูเนาะ ฝากพี่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณแม่มือใหม่ขอบตาดำค่ะ อาหารที่กินนะคะ ช่วงนี้ก็คืองดกินแซ่บไปก่อนนะคะ จะเน้นเมนูเพื่อสุขภาพ แล้วก็เมนูที่ไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเหมยก็ต้องให้นมน้องไปด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นคุณแม่นอนน้อยนะคะ กลางคืนก็จะไม่ค่อยได้นอนค่ะ ก็เอาเวลามานอนบ้างในช่วงกลางวันค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือให้น้องกินนมค่ะทุกคน แล้วก็หลับปุ๋ยไปอีกค่ะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ